ไปเรียนเรื่องนี้บ้านเราไม่มีแผ่นดินไหวมึงไปเรียนทำไมเรียนไปก็ไม่รุ่งผมโชคดีเกิดสึนามิขึ้นมา คนพอรู้จักมั่ง <laughs> อย่างเงี้ยถูกไหมแต่ถามว่าอันนี้ผมขอบคุณ professor พาราสนิทซึ่งแนะนำให้ผมไปเรียนเพราะว่าอะไรแกบอกว่า ทางอื่นเพื่อนเขาไปเรียนหมดแล้วไงเพราะรัฐบาลสวีเดนให้ทุน เพื่อนเขาไปเลือกเรียนหมดแล้วเหลือแผ่นดินไหวอย่างเดียวไม่มีใครไปเรียนผมบอกผมเอาก็เอาถ้าอย่างนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันมาใช้ประโยชน์มากตอนนี้คือ การแก้ปัญหาทุกอย่างผมพูดกับน้องก็เมื่อกี้เนี่ยมันใช้ความรู้สึกแก้ปัญหาไม่ได้มันต้องใช้องค์ความรู้
อืมครับ
ถูกไหมน้ำท่วมที่เสียหายหนักก็เพราะว่าใช้ความรู้สึกมาแก้ปัญหาเนี่ย
เอาอยู่
ใช่ไหมอ้าวน้ำไหลตรงนี้กั้นตรงนี้ว่ากั้นตรงนี้น้ำเนี่ยโดยธรรมชาติไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแล้วรูปร่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตาม ภาชนะที่มันอยู่หรือว่าตามไอ้สภาพแวดล้อมใช่ไหมพูดง่ายๆรูนี้ไปไม่ได้มันก็เลี้ยวไปรูโน้นใช่ไหมมันไม่เหมือนกับแม่ไก่นี่เราจะครอบเข่งเอาไว้ได้ถูกป่ะ
อืมแล้วทีนี้ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวไหมครับประเทศไทย
ผมเล่าให้เขาฟังแล้ว7 ปีที่ผ่านมาหลังสึนามิ26 ธันวาคม 2547เนี่ยนะ ผมติดตามแผ่นดินไหวในสุมาตราถึงอันดามันเนี่ยนะ เกิดขึ้นเนี่ยในรอบ7 ปีเนี่ยที่ขนาดเกิน4เนี่ยนะที่วัดได้อะนะ 10,077 ครั้ง
อืม
นะ
ถี่มากหรือว่าไงหรือว่าเกิดขึ้นเยอะ
วันละ4 ครั้ง
อืม
ถามว่าเป็นแผ่นดินไหวเป็นเรื่องปกติไหมเรื่องปกตินาทีละ2 ครั้งทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวก็มันเกิดทุกวันอยู่แล้วอะ ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันจะมีอันตรายหรือมันจะเกิดสึนามิหรือไม่ ผมถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นสึนามิว่าจะเกิดในสุมาตราอันดามันอีกหรือไม่เนี่ย แผ่นดินไหวที่จะทำให้เกิดสึนามิเนี่ยก็คือเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดในทะเล ขนาดเนี่ยต้อง7ขึ้นไปอย่างเงี้ย สถิติเนี่ย7ขึ้นไปในรอบ7ปีเนี่ยมี14ครั้งหรือ2ครั้งต่อปี
อืม
นะที่ผ่านมา7ปีเนี่ย2ครั้งต่อปีแต่ว่าใน14ครั้งที่มันเกิดทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า แผ่นดินไหวเกิน7ในทะเลแล้วจะเกิดสึนามิทุกครั้งไม่ใช่มันเกิดแค่4ครั้งและ4ครั้งนั้นเนี่ยสึนามิก็แค่ความสูงแค่ 20-50 เซน ไม่ส่งผลกระทบอะไรกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยได้ยินข่าว ถามว่าลมมรสุมที่มาตรงนี้เนี่ยคลื่นเนี่ยใช่ไหม2 ถึง 4 เมตร5 เมตร10 เมตรมีเป็นบางที่ ใช่ไหม ต้องมาดูว่าเราอย่าไปมัวแต่กลัวสึนามิไอ้คลื่นนี้เนี่ยมันก็น่ากลัวนี่มันพังกันไปหมดแล้วผมให้สัมภาษณ์รายการแลบ้านในเมืองวันก่อนกับคุณอรุณรัตน์ผมบอกว่าอีก5 ปีข้างหน้าเนี่ย ชายหาด สงขลาเนี่ยมันจะหมดเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปดูก็รีบไปดูถ้าตอนนี้ เพราะว่าต้นสนแถวสุดท้ายแล้ว
อืม
ไปดู ใช่ไหมที่ฐานทัพเรือตรงนั้นนะหมดแล้ว นี่ผมยังไม่ว่างเพราะช่วงนี้เด็กสอบผมจะพานักศึกษาของผมเนี่ย ตระเวนตามชายฝั่งดูไปจนถึงชุมพรดูว่ามันเป็นยังไงแล้ว ไอ้ที่กัดเซาะมัน เพื่อให้เด็กได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ใช่ไหม ทีนี้เราจะมายุ่งกันเรื่องของปัญหาเรื่องมาตรการน้ำท่วมอย่างเดียวมันไม่ได้ภัยธรรมชาติมันต้องทุกอย่างเลย ดินถล่มปีที่แล้วกระบี่เห็นไหม เสียหายขนาดไหนปีก่อนโน้นที่นครศรีธรรมราชขนาดไหนถามว่ามาตรการเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้ได้ไหม มาตรการเตือนภัยมีไหมไม่มี สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหววัดแผ่นดินไหวอยู่ทุกวันถามว่าเตือนภัยได้ไหมไม่เคยเตือนภัยได้รายงานหลังล่าช้าเพื่อนเขาอีก รายงานแล้วที่สำคัญคนไม่เชื่ออีก อันนี้คือข้อเท็จจริง แล้วทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยรายงาน หลัง เป็นชั่วโมง ซึ่ง ถ้ามีแผ่นดินไหวที่มีขนาดแรงเนี่ยนะรุนแรงเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทยเนี่ย ภายใน5นาทีเนี่ยคลื่นไปทั่วประเทศไทยแล้ว ถามว่ารายงานหลัง20นาทีมีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์แล้ววันก่อนแผ่นดินไหวพม่า 6.8 ห่างจากเชียงใหม่ประมาณ50กิโลกรุงเทพ800กว่ากิโลนะ คลื่นที่สร้างความเสียหายเนี่ยจะมาถึงกรุงเทพเนี่ยประมาณ4นาที นะ กรมอุตุออกมาบอกว่าเกิดแผ่นดินไหวพม่าหลังจากนั้นไปแล้ว30นาทีนักท่องเที่ยวคนที่อยู่ในกรุงเทพลงมาอยู่บนถนนหมดแล้ว ถามว่า เตือนภัยได้ไหมไม่ได้มีแต่รายงานตามหลังทั้งนั้น มีไหมมีแต่มันไม่ใช่หมายความว่าเตือนว่าจะเกิดไม่เกิดเตือนหลังจากที่มันเกิดแล้วก่อนที่คลื่นที่สร้างความเสียหายจะเดินทางมาถึง ในญี่ปุ่น นะสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหว7-1 กับเซเว่นอีเลฟเว่นหมายความว่าเจอเซเว่น7หน7นั่นเนี่ยสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวมี1สถานี นะทั่วญี่ปุ่นมีประมาณ 1,800
บนพื้นดินเลยนี่ใช่ไหมครับ
ถามว่าทันทีที่เกิดแผ่นดินไหวไม่ว่าตรงไหนในญี่ปุ่น3วินาทีเนี่ย alert ไปแล้วมันกดปุ่มเตือนภัยให้รถไฟใต้ดิน ทางด่วนหยุดแล้วหยุดกิจกรรมแล้วภายใน3วินาที5วินาที หมายความว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าทันทีที่เกิดพอตรวจวัดได้เนี่ยกว่าคลื่น ที่สร้างความเสียหายจะเดินทางไปถึงเนี่ยมันใช้เวลาอีกนาน ระยะหนึ่ง ให้คนเนี่ยได้เตรียมตัวหรือว่าเข้าหาที่กำบัง แม้แต่สึนามิเนี่ยถ้าเกิดในสุมาตราอันดามันเหมือนกับ26 ธันวาคม 25มัน1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงถึงจะถึงฝั่ง ใช่ไหมแต่โดยที่ช่วงนั้นเนี่ยเรายังไม่มีองค์ความรู้ไง ไม่รู้จะเตือนยังไงเตือนไปแล้วคนก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเรามีเวลาชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงในการที่อพยพให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยผมถามว่า5 นาทีทันทีที่รู้เนี่ยทันไม่ทันคนถ้ารู้ว่าตายเนี่ยนาทีเดียวก็ตายรอดถูกไหมมันวิ่งจนรอดแหละ ถูกไหม
แล้วสัญญาณเตือนภัยของเมืองไทยนี่มองยังไงบ้างคะ
นี่ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากกล่าวหาไปแต่ว่าฟังจากหลายๆกระแสก็คือหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ผมเพิ่งอ่านสุทธิชัยหยุ่นในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยแกก็บอกว่า7 ปีสึนามิเนี่ยมันก็ยังไม่พร้อมเหมือนเดิม หมายความว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ยังไม่มั่นใจในระบบเตือนภัย ใช่ไหม คือผมคิดว่าคำว่าเตือนภัยล่วงหน้ากับรายงาน นะเตือนภัยแผ่นดินไหวและสึนามิล่วงหน้า กับการรายงานแผ่นดินไหวและสึนามิมันต่างกันนะ รายงานคือมันเกิดไปจบแล้ว ถ้ามันมีแผ่นดินไหวจริงเนี่ยตายกันไปหมดแล้วอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการทางเทคนิคตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการปรับปรุง ในเรื่องของการตรวจวัดแผ่นดินไหวทำอย่างไรให้มันตรวจวัดได้ทันทีภายใน1 นาทีตรวจได้ ใช่ไหมกว่าคลื่นจะมาถึง4 นาทีเนี่ยนะโทรศัพท์มาบอกว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วอีก4 นาทีข้างหน้าเนี่ย คลื่นใหญ่จะไปถึงที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คนลงจากตึกหรือว่าที่สูงให้มาอยู่ในที่ปลอดภัยทัน